อ้าว ได้เวลาแล้ว ได้เวลาเบิ่ง เฮามาแต่ไส เฮามาอยู่นี่ เฮาออกจากนี่แล้วเฮาสิไปไส เบิ่ง ศึกษาเบิ่ง อันใดมันเป็นคำว่าตัวเฮาตัวเขาอยู่คู่มื้อนี้เดี๋ยวนี้ ดิน น้ำ ไฟ อันใดเป็นเฮา ที่แรกเฮาเกิดขึ้นมามันก็มีอยู่ซ้ำนี่เด้ มีสามธาตุเท่านี้ มีธาตุดิน มีธาตุน้ำ มีธาตุไฟ เฮานอนอยู่ในท้องแม่เทื่อเฮาสิโป่งแขนโป่งขา เกิดหูเกิดตาขึ้นมา มีแต่ดินแต่น้ำแต่ไฟ ลมบ่มี พี้บาดเฮาสิมีลม เฮาออกมาจากท้องแม่หลังจาก 9 เดือน 10 เดือนผ่านไปพุ้น เฮาจั่งได้มาอาศัยธาตุสี่เป็นธาตุลม จั่งสมบูรณ์เป็นผู้เป็นคน ตามจริงมันก็เป็นสมบูรณ์อยู่ตั้งแต่ในท้องแม่พุ้นละ ธาตุสาม ลมหายใจเอานำแม่ เพราะว่ากินอาหารนำแม่สายสะดือ สายรก โยงเข้าไปหา ตามธรรมชาติ ตามธรรมดา ธรรมชาติเฮ็ดเฮามา ธรรมชาติเป็นจั่งใดเฮาเข้าใจบ่ เฮาเบิ่งธรรมชาติติล่ะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม โอ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ สามธาตุเท่านั้น เป็นผู้เป็นคน เป็นผู้หญิงผู้ชายขึ้นมา แข้วก็บ่ทันเกิดดอก แต่ว่าเล็บมันเกิดแล้ว ผมนั้นเกิดแล้ว ตานั้นมีแล้ว หูนั้นมีแล้ว ปากดังนั้นมีแล้ว แขนขาโตตนนั้นมีแล้ว ตอนนั้นอยู่นำดินนำน้ำ นำไฟ สามอย่าง นอนในถุงน้ำคร่ำในท้องแม่ 9 เดือน 10 เดือน ถุงน้ำคร่ำแตก แม่เบ่งแฮงหลาย ดันออกมา จั่งมาได้ธาตุสี่ จั่งมีลม เข้าปอด เข้าท้องเข้าไป น้ำเลือด น้ำเหลือง น้ำมูก น้ำลาย น้ำเมือก น้ำคร่ำ ดังมันเป็นหยัง บ่มีหยังปิด มันคือบ่เข้า ก็ย้อนเฮาบ่มีลมหายใจ หัวใจเฮาก็ทำงานได้เสย เล็บเฮาก็โป่งเสย ผมเฮาก็โป่งเสย ตาเฮาก็มีเสย มันเป็นจั่งใด เฮาก็เบิ่งติล่ะ ธาตุสาม ออกมา มาเอาลมเข้าไปอีกเป็นธาตุสี่ ขันธ์ห้าบาด ออกมารูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ อันใดเด่นกว่าหมู่ รูปเด่นกว่าหมู่ เวทนาก็มีหน่อยๆ สัญญาก็บ่ทันมี สังขารก็บ่ทันมี วิญญาณนั้นมีแล้ว ว่าบ่มีก็บ่แม่นดอก มีตามธรรมชาติ มีตามธรรมดา มีบ่ทันหลาย บ่ทันเป็นของเจ้าของ ว่าซั่นซะ รูปแขนสองขาสองหัวหนึ่งมีแล้ว เวทนาฮู้ดิ้น ฮู้พลิกขึ้นเทิง ฮู้พลิกลงล่าง ฮู้หิว ฮู้อิ่ม ฮู้สะอึก ฮู้กระเพื่อมโตทั้งในท้องแม่ สัญญา แม่ก็บ่ทันสอน พ่อก็บ่ทันสอน บ่ทันมีความจำอิหยัง จำก็สิจำได้แต่ว่าฮอด ยามดินก็ดินฮอดยามเศร้าดินก็เศร้าดินก็สินอนเบิดมื้อตัวในหัน ในท้องแม่หัน เฮาก็ไล่เบิ่งติล่ะเฮาจะเข้าใจธรรมชาติเฮาจะฮู้จักธรรมชาติเฮาก็เบิ่งโตเฮานี่คิดเบิ่งเนี่ย ไผก็ออกมาจากท้องแม่หมดก็คิดเบิ่งมันอยู่ในท้องแม่เจ้าของอยู่จังใด เมื่อออกมาแล้ว พ่อแม่ก็สอน มาเป็นเอื้อยเขามาเป็นอ้ายเขา จักน้อยน้องเกิดขึ้นมาก็สอนน้องซอยพ่อซอยแม่ เลี้ยงน้องซอยพ่อซอยแม่ นั่น มันก็เป็นอย่างนั้นสัญญามันก็เริ่มหลายขึ้นมาหลายขึ้นมาสังขารก็เริ่มมีขึ้นมาเป็นขึ้นมา ออกจากท้องแม่ไม่ของมื้อนี้บ่ทันหูจักหยังตาก็บ่ทันเห็นหูก็บ่ทันได้ยินเสียง ก็เบิ่งมาแต่ฝุ่นที่ธรรมชาติ อยากหลุดจากพ้นก็ต้องเข้าใจซั่นตัว เริ่มต้นมันเป็นจังไดจบลงมันเป็นจังได ตอนนี้ตั้งอยู่ มา50 ปี60 ปี70 ปี80 ปี ตั้งอยู่ มันเป็นจังได มันได้หยังมันเสียหยังขันธ์ห้าเข้าใจจักขันธ์ รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ห้าขันธ์นี่เข้าใจจักขันธ์ ธรรมชาติมันเป็นจังได แล้วมาภาวนาบาด ออกจาก ความยึดมั่นถือมั่นของโลกมา สละเวลามาปีกโตมาแยกแยะ มา หาโอกาสมา เจตนามา มานั่งสมาธิมาเดินจงกรม ได้หยัง เบิ่งเข้าไป พระพุทธเจ้าสอน เอานำพระพุทธเจ้ามาเฮ็ด พระพุทธเจ้าทรงสยามผู้รู้เองเห็นเองบ่มีครูบ่มีอาจารย์ บ่ได้ไปถามไผ บ่ได้ไปถามเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์หม่องใด นั่งกับนั่งย่างกับย่างยืนกับยืนนอนกับนอน ในอริยบททั้งสี่ยืนเดินนั่งนอน พระพุทธเจ้าก็เฮ็ด เฮ็ดแล้วเพิ่นเห็นหยัง เพิ่นเห็นจิต เป็นหยังเพิ่นจังเห็นจิตเพิ่นก็บ่เห็นกาย กายก็เห็น จิตก็เห็นธรรมก็เห็น โลกนี้ก็เห็นโลกอื่นก็เห็น ธรรมชาติก็เห็นธรรมดาก็เห็น เพิ่นเห็นเบิด แล้วเป็นจังไดบาด เพิ่นก็บ่อยากสอน บ่อยากสอนแล้วมันยากสิมีไผมาฮู้มาเห็นมาเป็นมาเฮ็ดนำ เทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ก็มาอาราธนา ให้สอน มีอยู่ผู้ที่ฮู้มีอยู่ผู้ที่เห็นมีอยู่ผู้มีปัญญามีอยู่ผู้พร้อมที่สิฟังมีอยู่ ก็มาคิดขึ้นได้ ลูกศิษย์เฮาอาจารย์เฮาสองคน อุทก ดาบสกับอาลาลดาบสเขาท่านเบิง ผู้หนึ่งตายไปได้อาทิตย์หนึ่งล่ะผู้หนึ่งตายเมื่อวานนี่ เฮ็ดจังไดบัดบ่มีไผล่ะสิไปสอนคือพ่อปัญจวัคคีย์ทั้งห้า อยู่ไสล่ะบัดเขาท่านเบิง พูนอยู่ไกลๆพุ่น ไปหาเขาสอนไปเทศธรรมจักรให้ฟังเทศกันแล้ว พระอัญญาโกณฑัญญาเกิดดวงตาเห็นธรรม ยังกินจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมันจิ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมสิ่งนั้นล้วนดับไปเป็นธรรม ดวงตาเห็นธรรมผู้เดียว เหตุจังไดบาด จิตก็บ่เว้าถึง มีแต่บอกว่า จักขุง อุทาปาธิ ตา เกิดความหู เพิ่นก็เว้าไปในธรรมจักรเพิ่นนั่นละเพิ่นเฮ็ดจังไดหมู่เจ้าก็ฮู้จักเบิดแล้วสิไปอธิบายเฮ็ดหยัง หมู่เจ้าก็ได้สวดจนหนังสือสิขาดล่ะ แปลก็แปลบ่แปลก็บ่แปล เกิดดวงตาเห็นธรรมผู้เดียว พระอัญญาโกณฑัญญะพราหมณ์ที่ทำนายเพิ่นตั้งแต่เพิ่นเกิดใหม่ๆ ตอนตะกี้เพิ่นเกิดใหม่ๆก็หนุ่มกว่าหมู่ บัดมาเป็นพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าออกบวชนำเพิ่นก็เฒ่ากว่าหมู่ เป็นผู้เฒ่ากว่าหมู่ เป็นผู้มีอายุ เพิ่นก็เทศสอน ในที่สุดแล้วก็ไปฟังอนัตตา อนัตสูตร อนัตตปริยายาสุตตัง อนัตสูตร อนัตตลักขณสูตรไหม ไปฟังอนัต ตาเป็นของ บ่เที่ยงหูเป็นของบ่เที่ยงจมูกเป็นของบ่เที่ยงลิ้นเป็นของบ่เที่ยงกายเป็นของบ่เที่ยงใจเป็นของบ่เที่ยงกับบ่เที่ยงจักสิ่งจักอย่าง แม่นบ่อนัตเพิ่นเว้าเรื่องหยังบ่เพิ่นเว้าเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณบ่อาจารย์ก็หลงเลยบาดนี้ ตรวจจนหนังสือสิขาดแล้วยังหลงเสยอยู่เด้ นั่นล่ะเพิ่น ก็มีดวงตาเห็นธรรมทั้งห้ารูปห้าองค์นั่นล่ะ มีดวงตาเห็นธรรมย้อนอนัต ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เฮ็ดจังไดบัดเพิ่นเว้าถึงหยังเพิ่นเว้าถึงจิต เพิ่นเว้าถึงจิตเหลื่อมประภัสสรตอนใด ตอนใดก็บ่จักล่ะแต่ว่าอาจารย์ท่านของมองนี่ล่ะของมองจิตนี่ล่ะ ของมองจิตเหลื่อมประภัสสรเป็นหยังจังต้องของเพราะว่าเจ้าของเคยเห็นเด้ เคยเห็น แล้วก็บ่ฮู้ว่าของ พระพุทธเจ้าที่เพิ่นเห็นของเพิ่นนั่นคำว่าประภัสสรมันคือกันบ่ของอาจารย์กับของพระพุทธเจ้า เรื่องจิตเหลื่อมประภัสสรนี่ มันก็ยังบ่มีผู้ใดที่สิสามารถมาให้ความกระจ่างได้ เพราะว่ามันเห็นเป็นปัจจตังมันรู้ได้เฉพาะตนมันเห็นของเจ้าของ ก็มีแต่ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้า จิตเดิมแท้เลื่อมประภัสสรเศร้าหมองเพราะอุปกิเลสจรมา เหตุจังไดบัด มันเหลื่อมประภัสสร ก็เห็นในสิ่งที่เจ้าของเห็นก็เข้าใจว่ามันเป็นของเหลื่อมประภัสสรแนวนั้นมันเป็นจังสั้นเข้ามาประภัสสร มันเห็นแล้ว บางครูบาอาจารย์ก็ต้องดับจิต บางครูบาอาจารย์ก็จิตว่ามันของเกิดจิตว่ามันของตาย เฮาสิไปเชื่อไผบาน เฮาสิเชื่อเฮาหรือเฮาสิเชื่อครูบาอาจารย์หรือเฮาสิเชื่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ว่าจิตเดิมแท้เลื่อมประภัสสรเศร้าหมองเพราะอุปกิเลสจรมา เฮาภาวนาเฮาสิภาวนาหาหยังภาวนาหาจิตเดิมแท้บ่ เมื่อเฮาเห็นจิตเดิมแท้เหลื่อมประภัสสรเฮาสิหลุดสิพ้นหรือเฮาสิเกิด พระพุทธเจ้าก็บ่บอก หรือเพิ่นบอกไว้อยู่กับบ่จักอาจารย์บ่ได้ศึกษาบ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนเลยบ่ฮู้จัก ก็ฮู้แต่ว่าเคยเห็นจิตประภัสสร เศร้าหมองมาเพราะอุปกิเลสจร ก็เคยได้ยินครูบาอาจารย์เพิ่นเทศว่า ถ้าจิตดำ ก็เป็นจิตของสัตว์นรกสิตายไปสิไปนรก แต่ว่าเห็นจิตเหลื่อมประภัสสรนี่สิไปไสบาด ก็มาคิดเบิ่ง ครูบาอาจารย์เทศไว้หลายรูปหลายองค์บางรูปบางองค์ก็จิตเป็นอนัตตา บางรูปบางองค์ก็จิตเป็นสุญญตา บางรูปบางองค์ก็จิตเป็นมหาสุญญตา บางรูปบางองค์ก็จิตบ่แม่นของเกิดจิตบ่แม่นของตาย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นความเห็นของเพิ่นบานเพิ่นเฮ็ดมาจังใดเพิ่นฮู้จังใดเพิ่นเห็นจังใดเพิ่นเอาความเห็นเพิ่นมาเทศ อาจารย์ก็สิเทศตามความเห็นเจ้าของ เป็นหยังจังจะเอาความเห็นเจ้าของบ่ได้ไปอ่านตำรามานี่แล้ว เว้าให้หมู่เจ้าฟัง หมู่เจ้าสิเชื่อก็ได้บ่เชื่อก็ได้เว้าให้หมู่เจ้าเกิดน้ำลายไหล ให้หมู่เจ้าน้ำลายไหลกลืนบ่ทันพุ่นน่ะนั่งสมาธิน้ำลายไหลใช้จิตกลืนบ่ทันพุ่นน่ะ อยากหลุดอยากพ้น จิตมันบ่มีหน้าที่ฮู้เด้ ตามความฮู้ของอาจารย์ตามความเห็นของอาจารย์ตามความเข้าใจของอาจารย์ จิตมันบ่ได้มีหน้าที่ฮู้ จิตมันมีหน้าที่แสดงโต เมื่อมันสิฮู้อยู่ได้มันต้องอาศัยธาตุดินน้ำไฟลมธาตุสี่ มันสิฮู้มันต้องอาศัยธาตุสี่เด้ ถ้าลำพังมันออกไปได้โตมันโตเดียวอยู่นั่นมันบ่ฮู้เด้ มันมีแต่มันถืกฮู้ มันบ่ได้เป็นจิตผู้ฮู้เลย มันบ่ได้เป็นจิตสังขารมันบ่ได้เป็นจิตวิญญาณเลยมันเป็นจิตเดิมแท้ มันเป็นจิตเหลื่อมประภัสสร โตมันนะ อาจารย์เห็นจังซั่นเด้ เมื่อเห็นมันแล้วเห็นจังไดบัด เห็นมันล่ะก็บ่ฮู้จักสิเอิ้นมันบ่ฮู้จักสิถามมันบ่ฮู้จักสิเฮ็ดประโยชน์ประโทษเป็นประโยชน์เป็นโทษกับมันจังใด ก็ปล่อยวางมัน อาจารย์ก็มาระลึกว่า สงสัยเฮาสิฟุ้งซ่านอ้าวจมพุทโธ อาจารย์ก็มายกหัวขึ้นหลังจากที่สลาตายแล้วหัวตกลงทางซ้ายยกหัวขึ้น ในความหูตึกหัวก็ยกขึ้นแล้วก็จมพุทโธ มันก็เข้ามาในเอิกคือเว้าให้ฟังนั่นล่ะในพระจิตตราชผู้ครองกายานครนั่นล่ะ คือบรรทัดนี่สองอัน นั่นมันก็บ่ได้ไปหูในจิตบ่ได้ไปหูในแสงนั่นเด้แต่ว่าสิ่งที่เป็นจิต หรือสิ่งที่เป็นสังขารหรือสิ่งที่เป็นวิญญาณที่มันอาศัยอยู่ในดินน้ำไฟลมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ต่างหากที่ไปหู มันเป็นโตมืดๆมันเป็นหมองมืดๆบ่ได้หูด้วยตาเห็นหู แต่ว่าตาเห็นด้วยตาลับ ตาเห็นหูบ่ได้มืนบ่ได้เห็น หูนั่นเป็นหูของโลกอื่นบ่มันโลกนี้ แต่ว่าหันหูในโลกนี้บ่ได้หูอยู่โลกอื่น หูอยู่หมองนั่งนี่ นั่งอยู่ไสร่วมอยู่ไสเห็นอยู่ไสก็เห็นอยู่หั่นล่ะบ่ได้เปลี่ยนแปลงหมองนั่ง บ่ได้ว่าไปเห็นอยู่โลกสวรรค์โลกนรกโลกพรหมโลกโลกอรูปภพ เห็นอยู่หมองนั่งหมองอยู่นี่ จิตบ่ได้มีหน้าที่หู แต่ว่าจิตสังขารอาจจะเป็นตัวนี้หูก็ได้หรืออาจจะเป็นจิตวิญญาณอาจจะเป็นตัวนี้หูก็ได้เป็นหยังตั้งไข่เข้ามาอาจจะอาจสิ บ่แน่ใจบ่รู้บ่มีความรู้กับเรื่องนี้ แต่ว่าเว้าประสบการณ์การภาวนาให้ฟัง มันได้เว้าแล้วก็ต้องเว้าต่อไปให้มันเข้าใจกัน ถ้าผู้ใดสินำไปคิดไปนึกไปพินิจพิจารณาใครควรไตร่ตรองกันแล้วแต่สิเฮ็ดเอา แล้วแต่สิยินได้ยินได้ฟังจื้อจำเอาไปใช้ ตอนเจ้าของเป็นคือกัน มันบ่ได้มีหน้าที่ฮู้จิตเรื่องประภัสสรนี่ ถ้ามันอาศัยดินอาศัยน้ำอาศัยไฟอาศัยลม ถ้ามันอาศัยอยู่จังสันอาจสิฮู้ จิตดวงนี่อาจสิฮู้เพราะไปอาศัยเขาเกิดขึ้น แต่ว่าตอนที่มันออกไปลอยอยู่ข้างนอกมันอยู่ของมันโตผู้เดียวมันจิตดวงเดียว สิ่งที่ออกไปฮู้คือโตเหมือนนี่ คือจิตวิญญาณคือจิตสังขารอยู่ในโตนี่จักมันอยู่หม่องใดของมันน่ะบ่จัก เมื่อมันเข้ามาเป็นบรรทัดสองอันกับลมหายใจที่บริกรรมพุทโธจมพุทโธ แสงนั่นก็บ่มีความฮู้แต่ว่าแสงนั่นถือฮู้ จิตดวงไปลอยเด่นอยู่นั่นก็บ่มีความฮู้แต่ว่าจิตดวงนั้นถือฮู้ มันบ่ได้ฮู้หยังเลยจิต เพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องย้านดอกว่าเฮาสิไปตกนรกหรือสิไปขึ้นสวรรค์หรือสิไปบรรลุนิพพานถ้าเฮาบ่ทันเห็น บ่เที่ยงจักสิ่งจักอย่าง เฮาบ่ต้องไปย้าน ของบ่เที่ยง บ่มีความเที่ยงดอกกับมัน แล้วแต่กรรมเฮาเฮาสิเฮ็ดตอนนี้ไปฮอดมื้อเฮาตายเฮาหลุดพ้นได้เฮาก็หลุดพ้นเลย บ่เป็นของเที่ยง เฮาบ่ฮู้ไปตอนนี้ฮอดมื้อตายเฮาไปตกนรกก็ตกได้เลย บ่ต้องย้านบ่เป็นของเที่ยง มักสวรรค์ก็ไปสวรรค์มักนรกก็ไปนรกมักมนุษย์ก็มามนุษย์ ถ้าเฮามีบาปมีบุญ บ่ต้องย้านของบ่เที่ยงทั้งสิ้น มันเป็นหยังมันจังบ่เที่ยงมันเป็นธรรมชาติของมันจังซี่มันเป็นธรรมดาจังซี่มันเป็นความเป็นจริงของมันจังซี่ตามธรรมชาติ ธรรมชาติได้เป็นผู้เลี้ยงเฮาขึ้นมา ธรรมชาติได้เป็นผู้สอนเฮาขึ้นมา ธรรมชาติได้เป็นผู้เฮ็ดเฮาขึ้นมา ถ้าเฮาบ่เข้าใจธรรมชาติเฮาบ่ฮู้ธรรมชาติเฮาบ่เห็นธรรมชาติ เฮาก็บ่ออกจากธรรมชาติได้เท่านั้นล่ะ อันนี้เฮาสิเฮ็ดเพื่อเข้าหาที่สุดของธรรมชาติเพื่อจะออกจากความหยาบๆของธรรมชาติ ที่เขาเอิ้นว่าแขนขาหูตา นี่ธรรมชาติหยาบๆนี่ เขาเอิ้นว่าแขนขาหูตานี่ธรรมชาติหยาบๆนี่เฮาสิออกจากตัวนี้ เฮาสิออกจากธรรมชาติหยาบๆอันนี้ เพื่อเขาหามาหาธรรมชาติที่มันละเอียด ละเอียดซ้ำใด ละเอียดซ้ำเขาเอิ้นพระวิสุทธิเทพ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระวิสุทธิเทพ อันนี้บางครูบาอาจารย์ก็บ่เชื่ออีกบางครูบาอาจารย์ก็เชื่อหมู่เจ้าสิเชื่อหรือหมู่เจ้าสิบ่เชื่อธรรมชาติอันนี้ หมู่เจ้าก็คิดเบิ่งหมู่เจ้าบ่เคยเห็น ถ้าหมู่สิบ่เชื่อสัมพุทเทแปลผู้ใดเป็นผู้แต่ง พระพุทธเจ้าบ่แต่งหรือพระอรหันต์แต่งหรือว่าเกจิอาจารย์แต่ง นั่นสัมพุทเทแปล สัมพุทเทอัฐวีสัญจาเฮาสวดอยู่นั่นสัมพุทเทอัฐวีสัญจาน่ะ ภาษาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเท่านั้นล้านพระองค์เท่านี้ล้านพระองค์ ถ้าว่าบ่มีกายพระวิสุทธิเทพไปนับหยังมา นั่น เหตุผลได้นี่ เหตุผลที่ยืนยันว่าพระวิสุทธิเทพมีจริง ผู้ใดเป็นนับพระพุทธเจ้าอยู่แดนนิพพานมาตั้งเท่าไรล้านพระองค์ เฮาสวดอยู่3 วรรค แต่ละวรรคนี่ก็เป็นล้านเป็นล้านเป็นล้าน นั่น ถ้าว่าบ่มีพระวิสุทธิเทพ สิมาลบล้างก็ต้องลบล้างพระวิสุทธิเทพออกก่อนแล้วก็มาลบล้างสัมพุทธเทพธรรมพระพุทธเจ้าพร้อมจังสิลบล้างได้ ว่านิพพานศูนย์ เป็นมหา สุญญตา ว่านิพพานศูนย์ไผสิว่านิพพานศูนย์หรือบ่ศูนย์ถ้าคนรู้จริงมันสิเถียงกันอยู่บ่บาน มันก็ย้อนคนบ่รู้จริงเอามาเว้ามาเถียงกัน ถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เฮ็ดไปฮู้เองเห็นเองเป็นพระพุทธเจ้าเองเป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเองเป็นพระอรหันต์เองบ่ไปเถียงกับไผ อันนี้เถียงกันไปเถียงกันมาโต้กันไปโต้กันมาระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์ ระหว่างอาจารย์องค์นั้นกับอาจารย์องค์นี้โต้กันไปโต้กันมา ก็ย้อนบ่ทันเห็นของจริงสัก มันเลยได้โต้กัน ผู้เพิ่นเห็นของจริงแล้วเพิ่นบ่ได้โต้กับไผเด้ มีก็ตามบ่มีก็ตามบ่เป็นเรื่องของผู้นั้น เรื่องของครูบาอาจารย์เรื่องของพระพุทธเจ้าเรื่องของพระอรหันต์ผุนสิมีพระวิสุทธิเทพก็ตามที่นับพระธรรมพุทเทพพระพุทธเจ้าล้านล้านพระองค์ก็ตามที่นับหรือบ่นับก็ตามบ่ได้ไปเถียงกันกับไผ แต่ว่าผู้ว่ารู้จริงเห็นจริงนี่สิเอามาเถียงกัน เพื่อหยังเพื่อเอาชนะกันเพื่อหักล้างกัน หาประโยชน์ให้ญาติโยมมาศรัทธาเจ้าของ อยากให้เขาศรัทธาเจ้าของ เอามาแก้เอามาไขเอามาเปลี่ยนเอามาแปลง เพราะฉะนั้นแล้วพระวิสุทธิเทพก็ต้องมีจริงสัมพุทเทจังมีขึ้นมา สมัยโบราณเพิ่นก็สวดมา พระมาฮอดรัชกาลที่เราใดเพิ่นก็มาแต่งโยจักขุมาขึ้นมาฮอดคู่มือนี่บางอาจารย์ก็สวดโยจักขุมาก่อนบางอาจารย์ก็สวดสัมพุทเทก่อน แต่ว่าโบราณกาลครูบาอาจารย์เพิ่นว่าสัมพุทเทได้ล่ะใส่มา โยจักขุมานี่ก็มาแต่งเอาที่หลังนี่ว่าซั่น เพราะฉะนั้นพระวิสุทธิเทพก็ต้องมีจริงล่ะจังมีสัมพุทเทขึ้นมา เฮาจากหัวมีจักองค์จักองค์เฮาไปเอามนต์พิธีแปลมาอ่านที่ล่ะ สัมพุทเทแปล เท่าไรล้านพระองค์ เฮาไปอยู่ไสบ้านเฮาจังบ่ฮู้บ่เห็น เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องคิดเบิ่งธรรมชาติธรรมชาติเลี้ยงเฮามานอนในท้องแม่มา9 เดือน 10 เดือน กลับมาเป็นผู้เป็นคนเป็นเฮาขึ้นมา บ่เห็นหอดจิตจ้าเถื่อคำมาจิตเหลื่อมประภัสสรก็บ่เคยเห็นบ่เข้าใจ แล้วเฮาสิไปก้าวล่วงขึ้นไปสูงกว่าเก่า หูก้อนเกิดเสด็จก้อนตายบ่ ไปหูว่าธรรมพุทเทถือหรือผิดไปหูว่าพระวิสุทธิเทพมีหรือบ่มี ทั้งที่เฮาบ่ทันเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นเฮาเชื่อเพิ่นบ่เสียหายดอกเชื่อผู้เพิ่นเฮ็ดไว้ทำไว้ เฮาเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงเป็นล้านๆพระองค์เฮาก็โทษเจ้าของว่าเฮาบ่ตั้งใจภาวนา แต่ข้าวเพิ่นมาเกิดเฮาเป็นหยังจงบ่มาเกิดนำเพิ่นหรือเฮาเกิดแล้วเฮาเป็นหยังเฮาคือปื้อขึ้นหนาแต่เฮาคือบ่บรรลุไปนำเพิ่น มีจริง พระพุทธเจ้าสัมพุทเทเป็นล้านล้านพระองค์มีจริงพระวิสุทธิเทพก็ต้องมีจริงจังนับได้เทวดาก็นับบ่ได้เด้ เทวดาบ่ทันถึงนิพพานไปแดนนิพพานบ่ได้ที่รู้ก็ต้องรู้ด้วยพระพุทธเจ้านำกันนับ หรือว่าพระอรหันต์ผู้มีอภิญญามีฤทธิ์มีเดชนับ ที่รู้นี่รู้ได้สองอย่างเท่านั้นไปถามอินทร์พรหมยมยักษ์ตอบบ่ได้ดอกเพราะว่าของมุนี่บ่ทันถึงนิพพานไปแดนนิพพานบ่ได้ แม่นไปก็บ่เห็น ตาคนละชั้นกันตาคนละ ถ้ามันมวยก็มวยคนละชั้นกัน อันนี้ถ้ำก็ถ้ำคนละชั้นกัน ถ้ำบ่เสมอกันถ้ำบ่ถึงกันบ่เห็นกันดอก ก็ต้องเป็นพระพุทธเจ้าเป็นผู้เห็นเป็นผู้นับต้องเป็นพระอรหันต์เป็นผู้นับ เพิ่นเห็นกันเพิ่นถึงกัน พระอรหันต์นี่บ่นับเลยหลายหลาย นับแต่พระพุทธเจ้าก็เป็นล้านล้านพระองค์ คือเบิ่ง ธรรมชาติเด้นั่น ถ้าเฮาบ่เข้าใจธรรมชาติเฮาสิกระตือรือร้นในการมาทำความภาคความเพียรบ่ เฮาสิออกจากการเกิดแก่เจ็บตายเฮาสิออกจากธรรมชาติที่เฮาทุกข์ ที่เฮาฮ้อนที่เฮากังวลที่เฮาวิตกที่เฮา หงุดหงิดน้อยเนื้อต่ำใจว่ามันเฮ็ดยากนี่ล่ะ เป็นหยังซะมาเฮ็ดยากแต่เฮาคือน้อยเนื้อต่ำใจแต่เฮาบ่เห็นนำเพิ่น เฮาสิออกจากอันนี้ล่ะเพื่อไปเป็นพระ อรหันต์ ในอนาคตการอันไกลอันไกลก็แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดได้ อันนี้ให้เอาไปคิดเบิ่งธรรมชาติอันนี้ให้เอาไปคิดเบิ่ง ไผที่ว่าจังไดก็ ให้ว่าเจ้าของ นั่นล่ะอย่าสิไปว่าผู้อื่นเถาะ ไผที่ว่าถูกว่าผิดก็ให้ถามเจ้าของเบิ่งซะก่อนเจ้าของถึงแล้วบ่ฮอดแล้วบ่ เห็นแล้วบ่เคยเห็นแล้วบ่จิตเดิมแท้ เคยเห็นแล้วบ่พระวิสุทธิเทพนั่งสมาธิเบิ่ง หรือเพิ่นมาบอกมาสอนใดวิธีใดก็แล้วแต่เพิ่นสิมีบ่มีเฮาก็อย่าไปปรามาสลบหลู่พระธรรมคำสอนเฮาเชื่อไว้มันจังสิบ่ตกนรกคันเฮาไปคัดค้านเฮาไปอวดดีอวดเก่งอวดฉลาดนั่นล่ะคือเฮาสิได้เป็นสัตว์นรก เอาไปพิจารณาเบิ่ง